มีตำนานเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่สูงถึง 8 ฟุต มันมีรูปร่างสูงใหญ่ ร่างกายผอมแห้ง และมีดวงตาแดงฉาน ที่เปล่งประกายในความมืด ชาวบ้านต่างเรียกมันว่า ยักษ์ย้ายป่า คืนหนึ่ง ขณะที่กลุ่มชาวบ้านกำลังนั่งล้อมวงกันเล่าเรื่องผีเพื่อความบันเทิง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่าโอ๊ตตัดสินใจท้าทายเพื่อนๆ โดยบอกว่าจะเข้าไปในป่าเพื่อตามหายักษ์ย้ายป่านี้ เขาไม่เชื่อในตำนาน และต้องการพิสูจน์ว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า โอ๊ตเดินเข้าไปในป่าในยามค่ำคืน ขณะที่เขาเดินไปเรื่อยๆ เขารู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองเขาอยู่ ทันใดนั้นเอง เขาเห็นเงาร่างสูงใหญ่ เคลื่อนไหวอยู่ในความมืด โอ๊ตพยายามเพ่งมอง และพบกับดวงตาแดงฉาน ที่เปล่งประกายออกมาจากใบหน้าของยักษ์ย้ายป่า ยักษ์ย้ายป่าพูดด้วยเสียงทุ้มต่ำว่า เจ้าเข้ามาในถิ่นของข้า จงกลับไปก่อนที่ข้าจะเอาชีวิตเจ้า โอ๊ตรู้สึกขนลุกและหวาดกลัวอย่างมาก แต่เขาพยายามไม่ให้ความหวาดกลัวครอบงำ และพูดว่า ข้ามาเพื่อพิสูจน์ว่าเจ้ามีจริง ยักษ์ย้ายป่าหัวเราะอย่างเย้ยหยันและพูดว่า เจ้าจะต้องจ่ายค่าที่เจ้ามาท้าทายข้า ทันใดนั้น ยักษ์ย้ายป่าก็หายไปในความมืด แต่เสียงของมันยังคงดังในหูของโอ๊ต โอ๊ตรีบวิ่งกลับหมู่บ้านและเล่าเรื่องราวให้เพื่อนๆฟัง ทุกคนต่างหวาดกลัวและเตือนให้ระวังในยามค่ำคืน วันถัดมา โอ๊ตได้พบกับผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านที่เล่าให้ฟังว่า ยักษ์ย้ายป่านี้เคยเป็นนักรบที่ถูกสาปให้กลายเป็นวิญญาณที่คอยเฝ้าป่า และลงโทษผู้ที่เข้ามาทำลายธรรมชาติ วิญญาณของเขายังคงวงเวียนอยู่เพื่อปกป้องป่า ตั้งแต่นั้นมา โอ๊ตไม่เคยกลับไปในป่าในยามค่ำคืนอีกเลย และเขาเล่าตำนานนี้ต่อต่อไป เพื่อเตือนใจให้คนอื่นๆ ระมัดระวัง